เลย
ไปเลย
ปิดได้แล้ว
ร้อยสายดึงร้อยสายดึง เต็มกำลัง
เอาดิ
อีกทีม้วนด้วยอีกที
เออ
พอพอพอรู้ว่าอยู่พอ
อยู่
ปิดนะล็อกดิ
ปิดหน้าล็อกหน่อย ปิดหน้าล็อกหน่อย
เอ้า
บังคับไปอยู่นะเขาต่อนะเออดึงมางี้งัดมางี้งัดออกมาเก็บสายดูดิ
เก็บสายม้วน
อย่างงัดมากเดี๋ยวคาด
มันไงกูว่าแล้วเข้าจริงอะ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวมันก็ออกน้องกลัว ถ้าไม่มีตอไม้ใหญ่อะ
มันมันมีกิ่งไม้อยู่ข้างล่างไง
เออ ล้างล้างปล่อยล้างปล่อย ยกไปยกมาออกไหมรู้สึกว่าออกไหมลองปล่อยไปนี่ปล่อยมันดิปล่อยมันให้มันออกอ่ะออกไหม
ไปไปมันไป
เออก็รีบล้างดิพอออกแล้วก็ล้างดิ ล้างมาทางขวา
ยังไม่
ไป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  โอ้ทำงานครับ
แต่ล้างมากคาดออกเปล่าไหนบอกว่าออกไง
ไม่ออก
ปล่อยดิปล่อยให้มันออกไปดิ ออกเปล่า
มันไปอ่ะ
ออกออกก็ล้างกลับไปดิ พอมันออกแล้วก็ล้างกลับมา เฮ้ยยกคันอย่าให้โดนคันกูดิ ได้แต่ละตัวออกยัง
อย่าง
นั่นแหละเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออก
โห นี่ถ้าตัวโหลเนี่ยเพี้ยนทิ้งด้วย
ยังไงเนี่ยออกไปเนี่ย
นิ่งหน่อย
มึงก็
นี่เลย
ไม่ก็ให้จำจับคันแล้วมึงก็ตามสายไป
ผมพูดไม่เอา
มันไป
งั้นมึง
ผมไม่ลงหรอก
วันนี้มึงก็ไม่ได้ปลา
เดี๋ยวผมไปรอไปตรงไหนแจ้ม
เออไงให้มัน
เดี๋ยวผมผมรู้ว่ามันอยู่ไง
เออนั่นแหละ
ถ้าเกิดมันรุดแล้วก็เยอะไปก่อนนะเดี๋ยวผม
เออเดี๋ยวให้อาจารย์มันเล่น เดี๋ยวให้มันชิดซ้ายให้มึงจับสายได้อะ หลังไม้จำปล่อยปล่อยมั้ง รู้สึกว่าอยู่ไหมรู้สึกว่าอยู่ไหม
ปล่อยเลยนะ มันเหมือนมันเข้าไปพันอะไรสักอย่างแน่เลย
นะไม่ดึกเลยอะไม่วิ่งเลยอะ
ปล่อยเลย
เดี๋ยวพึ่งดิ เดี๋ยวพึ่งดิ ล้างไว้ก่อนไม้ตึงๆให้เบ็ดมันเบ็ดมันจะหลุด โยกโยกให้มันเห็นอะว่าไหวๆตรงไหนอะ เห็นเปล่า
ไม่เห็นเลย
เนี่ยดงปืออะ
เห็นเปล่า
ใช่ป่ะเนี่ยที่สั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้แล้ว
เห็นซ้ายยัง
เห็นแล้ว
เออจับซ้ายอะ ไล่สายไปเรื่อยๆ
ยอมรับครับวันนี้แดกนี้
เลือดเยอะ ของกูของไอโอ๊ต
แป๊บนึงนะไม่รู้ว่าไส้เก้าเปล่า
สายสีดำดิ
เฮ้ยพวกมีไส้เก้ามาติดตรงนี้ด้วยไง
ถุย มึงก็ดึงต่อนั้นขึ้นมาเลยดึงไหวเปล่า
แต่ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะเล็ก
ใหญ่ ตุดไปละมั้งไอ้เหี้ย ดึงต่อตอนนั้นขึ้นเลยถ้ามันมันถ้ามันต้นเล็กอะ ลากขึ้นไปไว้บนปือ ฮะ
เติงอยู่
ใช้เวลาถ้าตึงๆก็อะไรนี้แหละ คุย
ในกระเป๋ากางเกงมีอะไรบ้าง เออ
ไม่มีก็ลุยเต็มที่ ไหนๆปลาก็ตื่นแล้ว ไม่รู้ มันไม่กระดิกเลยมันนิ่ง สายกับคันนะไหว ปัญหาคือปลาจะอยู่เปล่า มันสู้บ้างปะ อยู่เปล่า ลากต่อขึ้นไปเลยต่อต่อใหญ่เปล่า
เนี่ย
เห็นยัง
เชี่ยวหลอกแม่งค่าหักกี่ไว้
ประคองลอกไว้ด้วย
อืม
กำลอกกับเวลาโยกแล้วมันเต็มที่ ทำอะไรไม่ได้ดังใจกูเลยเฮียโอ๊ต
โป๊ก
ไล่สายไปดิมันไปพันกับอะไรดูดิ ดึงสายเข้าตัวเดี๋ยวให้แจมย่อนมาให้ ปลาอยู่เปล่า
โอ๊ตลองยกไม่ดิ เออนะใช่ เออใช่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 
เออปล่อยให้มันปล่อยให้มัน เจอสายยังจับสายยัง
จับสายไปเอาปล่อยให้แล้ว
นี่มึงก็ดึงสายแล้วก็สาวสาวไปหามึงอะสาย สาวทางปลายนะไม่ใช่สาวทางนี้นะ สาวไปหาปลาปลาอยู่ไหน
วันนี้ละที่ บอกบอก
รู้สึกว่าปลาอยู่ไหม โอ๊ต รู้สึกว่าปลาอยู่ไหม ลองเอามือไล่สายไปเรื่อยๆ มันพันอะไรก็หักหักทิ้งให้หมด ดึงเลยเปือถอดแม่งทั้งต้นเลย
แต่ใต้มันมันจะกลับมา
มึงปล่อยไปเยอะเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อ ตึงอยู่ใช่ไหม
เนี่ยมันรุดมาเรื่อยๆเลย
มันปลดอยู่ปล่อยมันกัน
บวบบวบบวบมาเลย ดูไผ่พังอ่ะ
เนี่ย ฮะ ปลาอยู่เปล่า มายังถ้ารู้สึกว่ามาก็ม้วนเลย
มา
เออให้แจมม้วนแล้วนะ ปล่อยยัง ยังตึงอยู่ก็ไป
มันติดอะไรสักอย่างมันเข้าไปติดอะไร
ปลา เออไล่มันเรื่อยๆหลุดกระช่างมัน อย่าเพิ่งดึงดิเพื่อมันจะถึงตัวเบ็ดแล้ว โอ้แล้วเถอะ ส่งน้ำ